ไอ้เจ้าเทนเจ้าเทนเป็นอะไรแก
ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยปู่
โถ่
อันนี้ปู่พาผมมาโรงพยาบาลทำไมเนี่ย
ก็ฉันเห็นแกเพลียๆฉันก็เลยพาแกมาตรวจสุขภาพนี่ไงเล่า เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ฉันหมอชมพู่ค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณหมอครับ
ยังดูเด็กอยู่เลยอ่ะมีประสบการณ์การรักษาปะเนี่ย
คุณมีปัญหาที่ตับ
นี่หมอผมมีปัญหาที่ตับได้ไงได้งั้นเรามาตรวจมันเลยจะได้รู้ว่าหมอแท้หรือหมอปลอม
ได้สิคะ งั้นก็ยื่นเท้ามาเลย
สบาย เอาไปดิ
ดีสิ
เดี๋ยวฉันจะกดที่จุดเส้นประสาทเท้าของคุณนะคะ ถ้าหากว่าจุดไหนเจ็บเนี่ย แปลว่าอวัยวะนั้นไม่แข็งแรง เริ่มที่ลำไส้ก่อนเลย
เชิญ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไรลูก ฮะ
ไม่เจ็บสักหน่อยครับไม่เห็นเจ็บเลย
ต่อไปก็ตับ
ขึ้นมาดิครับ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับไม่เจ็บอะไรหรอก
เป็นไร
วินิจฉัยออกมาเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นตับแข็ง
ฮะ
หมอผมจะไปตับแข็งได้ยังไงผมก็บอกว่าไม่เจ็บไม่เจ็บอ่ะ
แต่จุดที่ฉันกดเมื่อกี้เป็นบริเวณของตับหมดเลยนะคะ ผู้ชายแบบคุณเนี่ยฉันเจอมาเยอะแล้วค่ะ
นี่จะกล้าวัดกับฉันไหม
เออเออคุณหมอครับแล้วจะมีทางรักษาไหมครับเนี่ย
ง่ายๆเลยค่ะ ก็แค่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็ทานยาตามที่หมอสั่ง เดี๋ยวไม่นานก็ดีขึ้นเองค่ะ
อ๋อ ที่แท้แกก็เป็นไอ้นักดื่มนี่เองเหรอ
ดื่มอะไรปู่ผมไม่เคยดื่มซะหน่อย
เมื่อคืนคุณดื่มวิสกี้มาใช่ไหม
รู้ได้ไง
ไอ้เด็กคนนี้นี่แกกล้าโกหกแม้กระทั่งฉันเหรอฮะ คุณหมอชมพู่ครับถ้าไงผมขอจ้างคุณหมอเนี่ยไปดูแลสุขภาพไอ้เด็กดื้อคนนี้ที่บ้านเลยได้ไหมครับเนี่ย
ไม่มีปัญหาเลยค่ะ เรื่องการรักษาเนี่ยเป็นหน้าที่ของหมออยู่แล้ว เดี๋ยวรบกวนคุณปู่ช่วยไปก่อเอกสารด้านนอกกับหมอหน่อยนะคะ
อ๋อได้เลยครับได้เลยครับ โกหกนี่เนี่ย
ฉันไม่ยอมให้เธอมารักษาฉันหรอก
ยายชมพู่ แกรักษาพี่ฉันยังไงเนี่ยดูสิเนี่ยปากก็เบี้ยวมือหงิกมือง่อยทำเป็นอัมพาตแล้วจะรับผิดชอบยังไง
เออนี่นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ว่าไงนะหมอชมพู่รักษาคนที่เป็นอัมพาตเลยเหรอ ปู่ครับถ้าปู่ให้ผมรักษากับหมอชมพู่เนี่ยปู่อาจจะเสียหลายคนนี้ไปก็ได้แล้วครับปู่
เออนี่คุณหมอชมพู่นี่มัน
เป็นอัมพาตเลยเหรอคะ
ก็ใช่เลย เราจะรับผิดชอบยังไง
งั้นเดี๋ยวลองใช้เข็มเนี้ยฉีดที่ขาดูหน่อยไหม
ผมหายแล้วครับ เอ้ยคุณท่านครับโบนัสผมไม่เอาแล้วนะครับเอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนดิวะทำงานมืออาชีพหน่อยดิ
เนี่ย ไอ้พวกนี้มันคนของแกทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
รีบขอโทษคุณหมอชมพู่เดี๋ยวนี้ เร็วสิ
ครับปู่ ขอโทษครับหมอชมพู่ต่อไปนี้ผมจะทำตามที่หมอสั่งทุกอย่างนะครับ
ตาเมายา อ่ะนี่ยาคุณ หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาททำไมมันถูกขนาดนี้
ปัจจัยสำคัญของคุณหมอของฉันก็คือให้คนไข้จ่ายน้อยที่สุดแล้วเราจะรักษาโรคได้ดีที่สุดจำไว้
คุณหมอชมพู่จ๊ะ
อ้าวคุณยาย
ยายต้องขอบคุณมากๆเลยนะที่มาตรวจคนแก่ที่บ้านพักคนชราน่ะไม่งั้นนะคนแก่แย่แน่ๆเลย อ่ะ วันนี้ยายเอาไข่มาให้จ้ะ
โห ขอบคุณนะคะคุณยาย
อ่ะ เอ๊ะ คนนี้แฟนของคุณหมอเหรอจ๊ะ
เอ่อ
โอ้โห นี่เหมาะสมกันมากเลยนะรักกันไปนานๆเลยนะจ๊ะ
เออไม่ใช่คนไม่ใช่แฟนหรอกค่ะคือเขาเป็นคนไข้ของหนูค่ะ
อ๋ออ๋อ
เออไปค่ะเดี๋ยวหนูไปส่งนะ ไปค่ะ
ที่แท้ก็นางฟ้าในชุดขาวนี่เอง
จ้ะ
บ๊ายบายค่ะ
ใจมากเลยนะคุณหมอ
ค่ะ
คุณหมอชมพู่ ยังเป็นหมอจนๆอยู่อีกเหรอฮะ
มาทำไม
อ๋อพอดีฉันผ่านมาแถวนี้เนี่ย ชีวิตตอนนี้ของฉันเนี่ยมันดูดีขึ้นเยอะเลยนะ นี่ ดูทองที่ฉันใส่สิไม่รู้กี่เส้นน่ะ
แต่ฉันว่าหน้านายดูซีดๆไปนะริมฝีปากก็เริ่มดำแล้ว ดูเหมือนว่าชีวิตจะเจอเรื่องแย่ๆเลยอะ
นี่ยังปากแจ๋วเหมือนเดิมเลยนะ ฉันจะบอกอะไรให้นะตอนนี้เนี่ยฉันได้เมียรวยมาก แล้ววันเสาร์นี้เนี่ยก็จะเป็นงานมั่นของฉันถ้าว่างเนี่ยก็อย่าลืมมาแล้วกันคุณหมอชมพู่
ได้สิไว้เจอกัน
หมายจริงแล้วกัน
คุณหมอ เห็นว่าคุณหมอจะไปงานแต่งอะผมก็เลยเอาชุดมาให้
โอ้ ฉันลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอ่ะ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ไปละ
เออได้ อุ้ยใครอ่ะสวยจัง
ขอบคุณค่ะ
นี่แต่งตัวสวยขนาดนี้เนี่ย จะมางอฉันหรือไงฮะอ๋อแต่ขอโทษทีนะพอดีว่าฉันเนี่ย มีเมียแล้วอ่ะ
ถ้าไม่พูดเนี่ยก็ไม่มีใครเขาหาเป็นใบ้หรอกนะ สักทีไหม
เอ๊ะ ฉันได้ข่าวว่าชุดเนี้ยนักออกแบบชื่อดังระดับโลกอ่ะเขาออกแบบมาแค่ชุดเดียวเองนะคะ และถ้าเกิดว่าฉันจำไม่ผิดอ่ะคุณเทนสลันอภิมหึมามหาเศรษฐีก็ซื้อชุดนี้ไปแล้วด้วย
นี่ชมพู่เดี๋ยวนี้เนี่ยเธอใส่ของก๊อปเกรดเอแล้วเหรอน่าสมเพชจริงๆเลยนะ
ใครบอกว่าเป็นชุดก๊อปเกรดเอไม่ทราบ
คุณเทนมาได้ไงคะเนี่ย
ชุดนี้ฉันไม่ควรซื้อให้เธอเองกับมือ นายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เออนี่ชมพู่เธอเป็นแฟนกับคุณเฮนจริงๆเหรอ
คนที่ไม่ให้เกียรติแฟนของฉัน ก็เหมือนไม่ให้เกียรติฉันเช่นกัน
เออ ที่รัก ช่วยพูดอะไรหน่อยสิ
แอลกอฮอล์ในร่างกายเยอะเกินไปนะ เมื่อคืนดื่มหนักเหรอ
เฮ้ย
นี่ไหนบอกว่าคุณมาชุมไงไปไหนมาไปกับสาวที่ไหนมา
ที่รักใจเย็นนะฟังผมอธิบายก่อนนะที่รัก
ไม่ใจเย็นแล้วเว้ยไอ้คนหลอกลวง ออกไป
เอ้ย ที่รักที่รักที่รักเราผมก่อนที่รักที่รักฟังผมก่อนผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย
คุณมาได้ไงอะ
ก็ตามคุณมาไง แต่ว่าวันนี้คุณสวยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ผมมีอะไรจะให้คุณด้วยล่ะ หลับตาสิ ลืมตาได้ ชมพู่เป็นแฟนกับผมนะ
ไม่
อ้าว
นี่นายเป็นคนไข้ของฉันนะจะมาจีบหมอฉันเนี่ยนะแต่ฉันเข้าใจนะว่าฉันโปรไฟล์ดีหน้าสวยผมยาวผิวขาว ถึงแม้ว่าฉันจะฟันเหลืองไปหน่อยแต่ฉันก็เลือกแล้วกันนะแล้วนายเป็นคนไข้มาจีบฉันอย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่ผิดจรรยาบรรณหมอไงอะ